ชีวิตที่ประกอบไปด้วยห้าเนี่ยครับเราก็เลยอยู่ในห้าข้อเนี่ยเพราะฉะนั้นทำเพื่อธุรกิจการเงินฮาลาลทำเพื่ออาหารการกินอาหารการกินฮาลาลแม้กระทั่งทำเพื่อการฟังฮาลาลนี่ยังสำคัญด้วย การฟังฮาลาลเนี่ยครับอีกใกล้เทพหลายเลยแบบนั้น ไม่สาย นี่ครับนี่การฟังยากจะให้การฟังเป็นการฟังที่ฮาลาล ถึงเวลาเรานั่งขับรถนั้นเราฟังเรื่องอะไรอ่ะเราฟังอะไรล่ะ มันมีเพลงอะไรต่างๆมากมายแกงวงมั่งอะไรหวาไว้นะ แต่ในความเป็นจริงเราสามารถฟังสิ่งที่ฮาลาลได้นะครับ sakofah ก็เลยคิดว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องปฏิวัติสังคมมุสลิม นอกจากงานดาว่าอย่างงานเผยแผ่ศาสนาเชิญวิทยากรมาบรรยายแล้ว sakofah ของเราจะต้องทำมากไปกว่านั้น แต่ที่สุดนะครับก็เลยมีการคิด ผมก็เข้าใจของผมว่า sakofah สหกรณ์ sakofah Islam จำกัดเนี่ยจริงๆแล้วก็มาที่หลังอามานะห์แล้วจริงไหมบางรัฐ กองทุนอามานะห์ครับกองทุนอามานะห์ที่นครศรีธรรมราชเป็นกองทุนที่ผมและเพื่อนๆในนครจัดตั้งขึ้นมา และโดยเหตุที่เรามีกลุ่มของเรากลุ่มหนึ่งก็คือ sakofah ที่จังหวัดกระบี่นำโดยบางรากเราก็เลยจะต้องนำเรื่องนี้ไปเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากงานบรรยายงานศาสนางานอบรมแล้วเราก็เลยนำนำงานธุรกิจนี้ไปให้บางรัฐพิจารณาด้วยในที่สุดทางโน้นเกิดกับ แต่ไม่รู้พันเพื่อกับในที่สุดลูกนี่ย่ายว่ามา มาก็คือนครนะนะถ้าเปรียบเทียบอันอามานะนั่นคือนครตอนนี้อัลอามีนเกิดอันมุสลิมุนเกิดที่นครเป็นกองทุนแต่สู้ไม่ได้กับที่นี่ ที่นู้นได้สาขาเดียวครับสาขาแม่สาขาเดียวที่เปิดย่อยๆก็ไม่คิดพนักงานแค่เก้าสิบคนแรกเลยไปน้องยิ้มทีนี้เป็นหมื่นแต่ได้ครับ แต่ได้เลยไม่รู้ <laughs> เท่าไรเลยครับทีนี้ แปดพันเลยครับอัลฮัมดุลิลละห์แปดพันเฉพาะที่นี่ ทั้งหมดเลยแปดพันมาชาอัลลอฮ์ วันก่อนเนี่ยผมไปที่ หาดใหญ่ครับที่ฮาลาลเอ็กซ์โปปรากฏว่าไปพบการรวมตัวของกองทุนของสหกรณ์ต่างๆพี่น้องครับที่อยู่ในเครือเครือข่ายเดียวกันกับสหกรณ์ sakofah ของเรา พี่น้องมารวมงานในวันนั้นพี่น้องสามวันเต็มแน่เลยห้องประชุมผม ผมเข้าไปในห้องประชุม สามพัน คนที่ลงทะเบียนเข้ามารวมในวันนั้น พี่น้องที่เป็นสมาชิกมั่งที่ให้ความสนใจบางในขณะนี้ครับ เพราะฉะนั้น sakofah ของเราจึงเป็นองค์กรทางการเงินระดับนำเหมือนกันพี่น้องครับโดยความภาคภูมิใจบอกมือให้กับสหกรณ์ sakofah เราเตี้ยพี่น้องครับ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง เติบโตใหญ่กว่าองค์กรแม่นครศรีธรรมราชเป็นองค์กรแม่วันนี้ยังเติบโตไม่ได้ทำไมผมได้คุยกับพรรคพวกว่าทำไมนครจึงไม่ค่อยเติบโตทั้งๆที่เรามาก่อนเป็นรุ่นผีเป็นรุ่นโตด้วยซ้ำจากนครนะเกิดไล่แห้งหลานะครับที่กระบี่ ของนูรุนอิสลามอะไรต่ออะไรนะครับที่ sakofah ที่นู่นที่นี่เกิดมาจากการที่นครจัดตั้งนะ มากมายหลายๆองค์กรด้วยกัน แต่ว่าองค์กรอื่นเขาแยกกันเป็นนครไม่ก่อแยกเพราะมันนั่งวิเคราะห์กับพรรคพวกว่าประการที่หนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าการตื่นตัวทางด้านเศรษฐกิจของคนนครไม่เหมือนกับคนกระบี่คนสุราษฎร์คนแถบนี้ ฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับเขามีธุรกิจการเงินเขามีสวนปาล์มเขามีบ่อน้ำมันอย่างไรบ่อน้ำมัน นะเขามีสวนปาล์มมั่งเขามีธุรกิจการค้าขายเขามีเรือเขามีแหล่งท่องเที่ยวเขามีรีสอร์ท สรุปง่ายๆก็คือเขามีตังค์กับเขามีเงิน มันก็เลยสามารถที่จะทำให้กองทุนของเราใหญ่ได้ที่สำคัญยิ่งไปกว่าการเงินก็คือหัวใจครับ พี่น้องของเราได้รับความเข้าใจอย่างดีว่านี่คือการทำงานด้านหนึ่งของอิสลาม